สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ กำลังเป็นประเด็นร้อนในกลุ่มคนใช้รถ EV เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องปัญหาของเนต้าในไทยนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะเรื่องบริการหลังการขาย
ครับเห็นว่าเรื่องมันไปถึงสคบแล้วด้วยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคต้องเข้ามาดูเองเลย
ใช่ค่ะ ตามข่าวจากไทยรัฐออนไลน์เนี่ย สคบเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ มีการเรียกทางบริษัทเนต้าออโต้ไทยแลนด์จำกัดเข้าไปคุยแล้ว
อ๋อครับ แล้วปัญหาหลักๆ ที่คนเขาร้องเรียนกันนี่คืออะไรบ้างครับ
หลักๆเลยก็คือ การรออะไหล่ค่ะ บางเคสเนี่ยรอนานเป็นเดือนๆเลยนะคะ รถก็ใช้ไม่ได้
โหนานขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องคือการจดทะเบียนรถยนต์ จากป้ายแดงเป็นป้ายขาวมันล่าช้ามาก
อืม อันนี้น่าหงุดหงิดจริงครับ เพราะป้ายแดงมันมีข้อจำกัดการใช้งานเยอะเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ มันก็เลยกระทบคนใช้รถโดยตรง สคบก็เลยต้องเข้ามาจัดการ
แล้วตอนที่สคบเรียกเนต้ามาคุยนี่เขาคุยกันเมื่อไหร่ครับ แล้วเนต้าเขาว่ายังไงบ้าง
เขาเรียกคุยไปเมื่อ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางเนต้าเขาก็ชี้แจงหลายเรื่องนะคะ คือทั้งเรื่องจำนวนศูนย์บริการที่มีอยู่ตอนนี้ยอดขายรถ
ครับ
แล้วก็แนวทางแก้ปัญหาเรื่องจดทะเบียนล่าช้าที่ว่านี่แหละค่ะ รวมถึงบอกว่ากำลังพิจารณาเรื่องชดเชยให้ด้วยนะสำหรับคนที่รออะไหล่นานๆ หรือมีความเสียหายอื่น
อ๋อ มีพูดถึงการชดเชยด้วย
ๆ ค่ะ แล้วก็มีพูดถึงแผนป้องกันปัญหาในอนาคตด้วย แล้วที่สำคัญเลยคือ เขาปฏิเสธข่าวลือค่ะ ที่ว่าอาจจะเลิกผลิตหรือเลิกขายในไทย อันนี้เขายืนยันว่าไม่จริง
อืม การชี้แจงก็เรื่องหนึ่ง แต่สคบเขาคงไม่ได้ฟังเฉยๆ ใช่ไหมครับ เห็นว่ามีการลงพื้นที่ด้วย
ใช่ค่ะ มีการลงพื้นที่ตรวจสอบเลย เพื่อให้เห็นข้อมูลจริง ๆ ล่าสุดก็วันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา
ครับ ไปที่ไหนครับ
สคบเขาลงไปที่ผู้แทนจำหน่ายรายหนึ่งค่ะ ชื่อบริษัท EV Fast จำกัด ไปดูเรื่องการจดทะเบียนโดยเฉพาะเลย
อ๋อ แล้วผลเป็นไงบ้างครับ
ก็พบว่าเขาจดทะเบียนไปแล้วประมาณ 5,000 คันนะคะ เหลือที่ยังดำเนินการอยู่อีกสัก 300 คัน ซึ่งเขาก็คาดว่าจะเร่งทำให้เสร็จภายใน 15 กรกฎาคมนี้ค่ะ
โอเค เรื่องจดทะเบียนก็ดูเหมือนจะมีความคืบหน้า แต่เรื่องอะไหล่นี่สิครับ ที่คนยังกังวลกันอยู่ สคบจะตามเรื่องนี้ต่อยังไง
มีแผนค่ะ ตามกำหนดคือวันที่ 11 มิถุนายนนี้เลย สคบจะลงพื้นที่ไปที่ตัวบริษัท Neta Auto Thailand โดยตรงเลย
ออกไปที่บริษัทแม่เลย
ใช่ค่ะ เพื่อไปสอบถามข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเรื่องบริการหลังการขายนี่แหละ โดยเฉพาะเรื่องการรออะไหล่ที่คนร้องเรียนเยอะ
การลงไปคุยตรงๆ แบบนี้น่าจะดีครับ น่าจะได้ข้อมูลชัดเจนขึ้น และถ้า ถ้าคุยกันแล้วตรวจสอบแล้ว มันยังตกลงกันไม่ได้เหรอครับสคบเขาจะทำยังไงต่อ
คือตามกระบวนการปกติเขาเนี่ยหลังจากรวบรวมหลักฐานเสร็จ เขาจะพยายามไกล่เกลี่ยก่อนค่ะ
ครับไกล่เกลี่ย
ใช่ค่ะ อาจจะคุยกันในชั้นเจ้าหน้าที่ก่อน หรืออาจจะผ่านคณะอนุกรรมการไกล่เกลี่ย ถ้าตกลงกันได้นะ ก็จะมีการทำบันทึกข้อตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันไป เรื่องก็จะจบค่ะ
แต่ในความเป็นจริงมันก็อาจจะมีกรณีที่ตกลงกันไม่ได้
ถูกต้องค่ะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ สคบก็มีขั้นตอนต่อไป
ครับ
คือเขาจะรวบรวมสำนวนหลักฐานทั้งหมด เสนอผ่านคณะอนุกรรมการขึ้นไป ให้คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคชุดใหญ่พิจารณา
อ๋อ ส่งเรื่องให้บอร์ดใหญ่เลย
ค่ะ ถ้าบอร์ดใหญ่เห็นว่าควรดำเนินการต่อ ก็อาจจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายเลยค่ะ ตามมาตรา 39 ของพรบคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อบังคับให้ทางบริษัทปฏิบัติตามสิทธิ์ของผู้บริโภค
ฟังดูแล้วสคบก็มีกระบวนการที่ชัดเจนรองรับอยู่นะครับ ไม่ใช่แค่รับเรื่องเฉย
ใช่ค่ะ เขาก็ยืนยันว่าทำงานเพื่อผู้บริโภคเต็มที่ แล้วก็แจ้งช่องทางร้องเรียนไว้ด้วยนะคะ ทั้งสายด่วน 1166 หรือจะผ่านแอป OCPB Connect แล้วก็เว็บไซต์ของสคบเอง
ๆ ครับ สรุปคือตอนนี้สคบกำลังตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ทั้งตรวจสอบ ทั้งมีกระบวนการไกล่เกลี่ย แล้วก็มีเรื่องกฎหมายรองรับ
ค่ะ ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะคลี่คลายไปทางไหน
ครับ แต่ที่น่าสนใจนอกเหนือจากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเนต้าเนี่ย ผมว่าสถานการณ์นี้มันเหมือนเป็นบทเรียนหรือบททดสอบสำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าใหม่ๆ ที่เข้ามาทำตลาดในไทยเยอะๆ ตอนนี้
ประเด็นนั้นสำคัญมากเลยค่ะ มันสะท้อนภาพใหญ่เลยว่า การจะขายรถยนต์ไฟฟ้าในยุคนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวรถ สเปค ราคาหรือโปรโมชั่นเท่านั้นแล้ว
ครับ
แต่เรื่องโครงสร้างพื้นฐานด้านบริการหลังการขายเนี่ยสำคัญมากๆ โดยเฉพาะเรื่องอะไหล่ เรื่องศูนย์บริการที่ต้องพร้อมจริง ๆ
จริงครับ ความพร้อมตรงนี้มันสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าได้ในระยะยาวเลย
ใช่ค่ะ มันอาจจะเป็นตัวตัดสินเลยก็ได้นะคะ ว่าแบรนด์ไหนจะอยู่รอดหรือประสบความสำเร็จในตลาดที่การแข่งขันสูงแบบนี้ได้
ครับ เรื่องนี้คงทำให้ค่ายรถ EV อื่น ๆ ต้องกลับมามองเรื่องบริการหลังการขายของตัวเองกันมากขึ้นด้วย แล้วฝั่งผู้บริโภคเอง การหาข้อมูลเรื่องพวกนี้ก่อนตัดสินใจซื้อก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ
แน่นอนค่ะเพราะสุดท้ายแล้วประสบการณ์การใช้งานจริง ๆ ตั้งแต่ซื้อจนถึงการดูแลรักษาบริการหลังการขายนี่แหละคือสิ่งที่จะอยู่กับเราไปตลอด
ครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดต่อนะครับว่า การเร่งขยายตลาดกับการสร้างพื้นฐานบริการหลังการขายที่แข็งแกร่งเนี่ย มันควรจะสมดุลกันยังไง
ใช่ค่ะ เพื่อให้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรามันเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ค่ะ